ระบบยอดระบบพ่อ เริ่ม แหลม แหลม นี่คือพระเอกใหญ่ในสนามครับทองภักดีครับกำลังจะ ตกแต่งบั้งไฟนะครับสำหรับ มื้อนี้นะครับ นี่พามือเมืองลำโตของทองภักดีครับพี่น้อง ประเภทหัวหางนะครับสุดยอดของลำตัวนะครับการตกแต่งหางของไฟ
ครับบังต่อไปขยับเลยนะครับขยับเลยท่าน ทางทีมงานของ น้ำก้อนน้ำเพียงจากห้วยขยุง
นี่คือค่ายใหญ่มัดนักนะครับสำหรับทีมงานทองภักดีนะครับเลขกำกับหกสิบเก้าสิบหกสิบเก้าสิบห้านะครับแปดสิบห้านะครับ หกสิบแปดสิบห้านะครับ เลขกำกับนี่ถือว่าสูงมากๆครับ สำหรับทีมงานทองภักดีบั้งไฟกำลังฮอตกำลังฮิตในชั่วโมงนี้นะครับ
ขึ้นสูงสูง
นาทีระทึกใจกำลังเกิดขึ้นนะครับในสถานจุดบ้าน ย่างน้อยมหาชนะชัยยโสธรครับ
ได้เห็นน้ำกันทุกช็อต สองหนึ่งไป
สปีโตอีสานเนียนมากๆครับสำหรับทีมงานทองภักดีองศาที่ทางได้
ลากไปลูกลากไป
ระบบยอดระบบพ่อ เริ่ม
อ้าว
แหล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 ม
โอ้ย
หมด
พ่อดีครับ
เสียหายมากๆครับ
ผ่านแล้วผ่านเลยไหลนะครับ
โอ้ ไหลเลิกนะครับสำหรับทีมงานทองภักดี ขาดทาเสียที่แล้ว
กับใจหัวเป็นตัวเดิน กับองศากับคงจะบ่หอดบ่ถึงนะครับ
อยู่หัวฝาขาวนั่นหนูนี่ครับ โอ้เขาคอบ่ได้ครับ ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับสำหรับทีมงานทองภักดี อ่ะ มัดนี่มัดใหญ่มัดหนักนะครับ ถึงกับน็อกถึงกับร่วงนะครับสำหรับแพนพันไรนะครับ อ่ะสู้แล้วสู้บ่ไหวครับทีมงานทองภักดีครับ สนามหนาสนามไม่พอกันไหมครับทองภักดี
เชิญรับประทาน